คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับฝ่ายแดงเหนือพยัคฆ์พุฒประชาชื่นฝ่ายน้ำเงินสิงห์ทองน้อยกัจจังบางคอแหลมคู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับ
เริ่มจะมีขึ้นคอได้ครับเดินขยับเข้ามาครับศอกนำเข้ามาก่อนเจอเสียบเจอนี่ครับศอกสลับผลักออกไปก่อนครับโอ้ แม่ง้างมาดอกนี้ครับแล้วก็ตีบวกเข้าไป มีเสียบโต้คืนมาพยายามขวางหน้าครับเสียบไปตีคืนเอาตีมาตีไปเสียบยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับเข่าสุดท้ายของเหนือพยัคฆ์
นี่ครับมายกนี้ครับ มาได้รู้แล้วครับรู้เรื่องดูครับเอานายมัดมัดตีเข้าไปก่อนนี่ครับมาตอนนี้เด้งแล้วก็ อ่ะมันอยู่ข้างเชือกไปนิดนึงแกะออกมาก่อน
ยังคงเบียดเหมือนเดิม ดูว่าเหนือพยัคฆ์นั้นเดินขยับเข้าไปสิงห์ทองน้อยมีหมัดมีศอกนี่คอยบวกด้วยวงในก็เริ่มจะขวางเริ่มจะแทงได้แทงได้หนักๆแทงได้เจ็บๆมาดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าโอ้โหพยายามจะกดเลยครับมีลูกขวางแล้วก็แทงแรงๆครับเหนือพยัคฆ์เอาเบียดเข้าไปตอนนี้สงครามเข่าทั้งเข่าทั้งศอกนะครับแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
พยายามเบียดเข้าไปเลยครับ สิงห์ทองน้อย เหนือพยัคฆ์เองก็พยายามเนี่ยมีลูกโต้ไว้ อ้าวจิ้มลำตัวมาครับเสียบขวาเข้าไปแทงซ้ายคืนแทงซ้ายครับ
เสียบเข้าไปโอ้โอ้โหดูครับมาสงครามเข่าแล้วครับตอนนี้อือนี่ครับแม่ยกโอ้โหขยันยกครับแดงตอนนี้แต่ว่านี่ลูกจบลูกสุดท้ายเอาคืนได้สวยเลยครับสิงห์ทองน้อยเอาขึ้นมาว่ากันต่อ
โอ้เวลามานี่มาเป็นชุดเลยนะครับเหนือพยัคฆ์ไอ้ไม่ยั้งเหมือนกันนะสิงห์ทองน้อยนี่ได้เหลี่ยมช่วยเอาละครับเสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับทีมงานนี่สั่งเดินนะครับแต่ว่าเหนือพยัคฆ์นั้นมาชิงเดินก่อนเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่านี่นะครับโอ้วงนอกมีแข้งขวาอยู่ที่เรี่ยวแรงอย่างที่บอกนะครับนี่ครับโอ้ มาแล้วครับสิงห์พยัคฆ์เม็ดนี้นี่แทงได้สวยเลยนะครับ
พยายามชิงเดินชิงทำเลยครับเหนือพยัคฆ์เอาเสียบเข้าไปอ้าวเจอศอกมาแต่ข้างล่างมีเข่าครับเข้าไปถึงก่อนศอกครับตีอีกทีหนึ่งครับ กดแป๊บแยกมาครับ อ่า ขยับเข้าไปครับ เหนือพยัคฆ์นี่ครับโอ้โหซ้ายครับแหมแล้วดูครับอืมโดนเข้าไปครับ แหมเจอเข้าไปทำท่าแข็งทำท่าหยุดเหมือนกันเลยครับแล้วก็ลุยต่อครับ ศอกดักไว้เสียบซ้ายเสียบซ้ายไหวไหมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าขอเสียงหน่อย โอ้ไม่ไหวครับ โดนเข้าไปซ้ำๆครับยกนี้แกมาเดิมเร่งเดินทำแล้วมาโดนสะสมไปเยอะครับ ทางด้านของสิงห์ทองน้อยครับจุกครับ อื แต่ว่าปลอดภัยนะครับอยู่ในการดูแลของคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับท้ายสุดก็เป็นเหนือพยัคฆ์พุฒประชาชื่นครับจบที่ยกสี่ครับ
นี่ครับ ผู้ชนะ ผู้ชนะของเราครับ นี่ครับโอ้โหดูครับมาโชว์ฉายสวยเลยครับ อ่ะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าชกกันสนุกเลยครับมาแต่มาพลาดโดนชุดสุดท้ายเข้าไปนี่แหละครับ ดูครับจังหวะไฮไลท์ช็อตเด็ดนะครับ โอ้โหเสียบเสียบเสียบเนี่ยครับมาพอเห็นช่องปุ๊บแกโอ้โหไม่เว้นช่องไฟเลยครับเหนือพยัคฆ์ถึงตัวแล้วก็นี่ครับชุดใหญ่ชุดใหญ่ครับโอ้โหวินาทีทองดีจริงๆครับ โอ้โหดูครับว่า อือหือ โอ้ช่วงหลังๆแกก็ยืนด้วยหัวใจแล้วครับฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าสิงห์ทองน้อย